ดื่มนะ
โอ้
ไม่ตัวจะขยับขา
นี่นะคะ เป็นไรลูก เมตตาช้างป่วยลีโอได้นะคะ ลีโอสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้ออกมายืนข้างนอกนะคะ สวัสดีครับหนึ่งลูกสวัสดีครับ เอ็นดูผมด้วยครับผมผลไม้หวานๆนะคะ
โอ
มันจะเป็นหญ้านะคะเอ็นดูลีโอได้ครับ
้
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญค่ะ
อ้วนกว่าเดิมนะ
เห็นนะคะแล้วก็มาเยี่ยมลีโอนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาจากซองแล้วนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเอ็นดูเมตตาผมด้วยครับลีโอบอก เอ็นดูผมด้วยครับเอ็นดูผมด้วยครับแม่แม่ครับดูดู เอ็นดูผมด้วยครับดูท่าเกาะนะคะน่าสงสารจังเลยลูก น่าสงสารจังเลยนะคะเวลานอนก็จะยืนนะคะยืนนอน เพราะว่าขานะคะนอนไม่ได้นะคะเจ็บขา เอ็นดูผมด้วยครับ ดูเกาะน่าสงสารแท้ เจ็บไหมลีโอ เอ็นดูผลไม้เอ็นดูย่าให้ผมด้วยครับ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญค่ะ ไทยๆยังไม่เข้าบ้านเลย สวัสดีนะคะคุณแม่จ๋าทุกท่านค่ะมืดแล้ว ออกจากนี้ก็จะเข้าบ้านเลยนะคะ อ่าน้องก็นะคะอีกขา หนึ่งก็เหยียบนะคะเหยียบแก้วแล้วก็เป็นแผล อักเสบอีกขาหนึ่งก็ข้อหลุดนะคะ แม่ชาลีค่ะ ฝากลีโอด้วยนะคะแม่อีกขาหนึ่งข้อเขาหลุดนะคะแม่ ตอนแรกจะไปโรงพยาบาลกำแพงแสนแต่ว่ายืนไม่ไหวเนาะเดินไกล ระยะทางมันไกลก็เลยนะคะไม่ได้ไปนะคะคุณหมอจะมาดูแลอยู่นี่ดูทำ เอ็นดูผมด้วยครับลีโอบอกเอ็นดูผมด้วยครับแม่แม่ครับ เมตตาย่าเมตตาผลไม้ให้ผมด้วยนะคะกินต้นสับปะรด กราบขอบคุณคุณแม่ดิวค่ะเมตตาย่าให้ลีโอนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ดิวด้วยนะคะคุณแม่ค่ะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะกราบขอบพระคุณแม่ดิวค่ะ คุณแม่ดิวย่าหกมัด เมตตาเพิ่มได้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ มันม่อนมือเดียว
ครับผม
ดูทำมือ น่าสงสารจังเลย ฮะทำไมเกาะรั้วอย่างนั้นล่ะลูก อุ๊ยเอาถึงไหมล่ะ ถึงไหม YouTube ดูไม่ได้เหรอ มันมันปิดเลยมันดูไม่ได้ มันหมุน มันหมุนมันไม่มีสัญญาณเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาไม่ถึงเหรอ
ฮัลโหล
เอาถึงไหมได้แหละเนาะเออ ไม่กิน อ๋อเอาละ กินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวสองร้อยสิบเก้ามัดนะคะ ไปหาม่อนมาเมื่อกี้ห้านาทีที่แล้วค่ะคุณแม่ยุ้ยค่ะ ห้านาทีที่แล้ว มันม่อนมาเก็บหญ้าไว้วะ มาเก็บหญ้าไว้ดีๆวะ ไปมาเมื่อกี้ค่ะคุณแม่เนาะ พรุ่งนี้จัดตอนเย็นเนาะแม่เนาะ พรุ่งนี้จัดตอนเย็นนะคะ มืดแล้วนะคะเนี่ย
กินแล้วกินแล้วนะ
คุณแม่เรขอบพระคุณค่ะโอ้
อ้วนกว่าเดิม
พลายอะไรพลายชุมพลบ่ร้องหรือพลาย บุญทุ่ม
บุญชุ่ม
บุญทุ่มร้องถึงนี่เลยแม่บุญทุ่ม บุญทุ่มกับชุมพลอยู่ในวัด
คนไม่ร้องนะแต่บุญชุ่มร้องชุ่ม
บุญทุ่มอยู่บ้านทำไมร้องถึงนี่เลย เออเอวเอวเอว หรือว่าบุญทุ่มอยู่ในวัดด้วย
ก็ติดวัดเลย
บุญทุ่มเสียงใสนะคะเมตตาบุญทุ่มนะคะพลายชุมพลพลายวัดได้นะคะในวัดมีสามเชือก เป็นไลริโอนะคะบวงพัก
ใช่ทุกคนร้องร้องอยู่แต่ไม่ดัง ไม่ดังไม่ดัง
บุญทุ่มนะคะร้องเรียกว่าบุญทุ่มเสียงใส คุณแม่ยุ้ยค่ะ มาเมื่อกี้เมื่อห้านาทีที่แล้ว เมตตาเพิ่มไหมคะคุณแม่เดี๋ยวก็จะไปร้านเลยมั้งมืดแล้ว หรือจะเข้าวัด โอ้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  เอางวงพัก ใช่ค่ะคุณแม่ยุ้ยลีโอ เมตตาได้นะคะ
ลบหาย
ลีโอกับไทยไทยนะคะคุณแม่ไทยไทยอยู่ขอบสระ
มองเป็นผลไม้
นี่คนนี่คนอะไรเป็นคน นี่กัน ครับ
คุณมาจ้าโดยยาย
ฮะ
ได้อะไรจ้าโดย
อยากคนละปวดห้ามแปด
โอ้ยเป็นตาแอมละว่าไหม
ห้ามมา
ยายยุพา สาลงาม ยาสิบสองมัดหน่อยม่อน ยาสิบสองมัด
อยากได้คุณยายอยากได้ผลไม้ไว้ป้อนยา
เอออยากได้ผลไม้ไว้ป้อนยาประกอบ
ไอ้ประกาศไอ้ประกาศเปลียด เออเปียกประทันแจ้งได้ไม่ได้เอามาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเอากล้วยมาให้ พรุ่งนี้อยากได้กล้วยมาใส่ยานะวันนี้มันไม่มีมันได้เอามา กล้วยมันยังไม่สุก เดี๋ยวพรุ่งนี้เด้อพาคุณแม่มาหาใหม่เอากล้วยมันใช่ไหม
อยากได้กล้วยให้ยา
ไว้ป้อนยา กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ยุ้ยธาริกาค่ะเมตตาอาญาให้หนุ่มเรียวอีกนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ยุ้ยค่ะมืดแล้วนะคะเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะคะสาธุบุญกับคุณแม่ยุ้ยค่ะ พรุ่งนี้ยายอยากได้กล้วยนะคะไว้ป้อนยานะคะกล้วยพอดีสุกพอดีแหละ วันนี้ยังไม่ได้ตัดกล้วยเลย นี่นะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณนะ
ขอบคุณนะแหมเดี๋ยวนี้รู้จักพูดแล้ว <laughs> แล้วก็ยิงบิ๊กวันไหนวะตา
เอออาจจะยิงบิดละอาจจะปะไอเตียจะปะอันนี้เอ
ไอเอไอจะฝะอย่างเอ ไอออนแรกก็มันเอเนาะ
อืม
ดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นล่าเริงดูกว่าก็คือหู มีที่มีที่พักงวงมีที่แบบพิงนอนเนาะ
โลหะ โลหะล่องไว้ละพื้นเลยดิ
ไอ
โลหะพื้นละล่องไว้
โลไอพืชเลยลือ
ไม่ได้ตัดตั้งแต่ ตัดกี่ครั้งแล้ว
หลายปีแล้วสองสามครั้งแล้ว
ให้ตอนให้ตอนนั้นให้ตัดครั้งแรกป่ะฮะ
อืม
ให้ปตัดครั้งแรก
เออ
เมื่อก่อนปอเคยตัดงานลีโอนะนี่ เมื่อหลายปีที่แล้วเนาะยายเนาะ
เออ
ตอนนั้นก็ตัดงานลีโอเนาะ สองหนึ่งเก้าลบสิบสอง สองร้อยเจ็ด
จูโลนาตวีหรือเปล่าละ
นี่ครับเราเนี่ยวนจูวนจีกะต่อไป
ปลอได้ไหน
ฮะดีแล้วไม่ต้องพูด
ปลอ ปลออันให้หุย
มืดเลยวิโอ สวัสดีนะคะทุกท่านจ๋า มืดตึ๊บเลย ไปแล้วนะลีโอไทยๆอยู่ข้างนอกเหรอยายไม่เข้า
อ่าท่านชายอยู่ข้างนอก
ไม่ได้พามานอนนี่เหรอ
เฮ้ ไอ้
อยากกันนอนเลยบ่
โปรโปรอันอันเหน่หูดง่วง
อ๋อ ไทยๆก็อยู่ขอบสระนะคะคุณแม่ไทยๆอยู่ข้างนอกก่อน ให้ลีโออยู่นี่ก่อนลีโอจะได้เดินอิสระเนาะ จะได้เดินอิสระไทยๆก็เสียสละนะคะอยู่ริมสระไปก่อน เอ็นดูไทยๆด้วยครับ ไทยๆเสียสละให้พี่ลีโออยู่ในนี้ก่อนเนาะเพราะว่าลีโอก็ต้องแบบ ยืนหลับ เอานะคะเอางวงมาพาดไว้ตรงเหล็กนี่นะ จะได้ไม่เมื่อยนะคะ
ลานลึกกว่าเดิม ลบเรียก
อ้วน เอ็นดูเพิ่มได้ค่ะมีมีไทยๆด้วยนะคะอยู่ขอบสระนะคะไทยๆ
ควรให้มาบึงยาส้มด้วย บึงยาผลไม้มาบึงยาส้ม
เพราะว่าไท ยไทยๆนะคะยังไม่ได้ เข้ามา
แต่มันบะอยู่รอบไปเนี่ย
ดีแล้วโชคดีแล้วนะคะมีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะทำกรงให้ เอาไว้พิงเอาไว้นอนนะคะเวลายืนเวลานอนก็จะยืนหลับ เพราะว่าล้มตัวไม่ได้นะคะกลัวลุกเม็กขึ้นมาไม่ได้เนาะ ขาเป็นแผล แล้วก็ข้อหลุด ไปแล้วนะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านค่ะไปร้านแล้วนะคะเพราะว่ามืดแล้วจะเข้าไปหาพลายชุมพลก็ไม่ได้แล้วมืดแล้ว พรุ่งนี้มาใหม่นะคะยายอยากได้กล้วยไปใส่ยา เดี๋ยวบายบาย <laughs> ยืน เอางวงพาดน่าสงสารจังเลยลูก ไปแล้วนะคะไปหาบอสของเรา ไปหาบอส แม่ไมเวโอ้โหไปเที่ยวเลย แม่ไปเที่ยวอย่างสนุกเลยนะคะวันนี้คุณแม่เข้ามาอย่าง คุณแม่ไมเวเข้ามาอย่าง แม่ยังไม่เห็นแม่ได้เข้ามาเลยนะวันนี้ นี่นะคะอยู่บ้านลีโอค่ะคุณแม่มืดตึ๊บ วายไปเที่ยวลืมลูกลืมเต้า <laughs> อย่างสนุกลืมลูกลืมเต้าเลยมั้งเนี่ยอยู่บ้านลีโอนะคะช้างป่วย ลีโอยืนเกาะรั้วอยู่แม่นะ มืดแล้วหนาวมากว้าว อิจฉาจังเลย อิจฉาจังเลยอยากเห็นหิมะ ยังไม่กลับใช่ไหมกลับพรุ่งนี้หรอแม่ ไปแล้วค่ะ ใส่เสื้อสามชั้นว้าวไปหาน้ำฝนไหมโอ้ไปหาน้ำฝนปะ ไปหาลูกสาวไหม หิวแล้วมั้งป่านนี้ไปหาน้ำฝนแล้วก็เข้าไปหาบอสแค่นั้น เดี๋ยวนะคะปิดหน้าจอก่อน